รัฐมนตรีช่วยเกษตรลงพื้นที่ศูนย์ข้าวชุมชนศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายผลักดันเกษตรกรรมมูลค่าสูงมุ่งสู่ความยั่งยืน วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ข้าวชุมชน ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ให้การต้อนรับนายนเรศ ธำรงทิพยคุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เดินทางลงพื้นที่เพื่อรับฟังข้อมูลด้านการผลิตข้าวและการพัฒนาการเกษตร ในจังหวัดเชียงรายโดยมี นางสาวนันทวรรณ กันคำประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายหัวหน้าส่วนราชการเกษตรกรบุคลากรภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน ด้านนายสันติชัยยารักษาการ ผู้อำนวยการกองเมล็ดพันธุ์ข้าวรายงานว่าจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่ปลูกข้าวมากถึง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ โดยมีการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ข้าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แปลงเกษตรกร เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายครอบคลุมพื้นที่ แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ไร่ใน สิบเจ็ด อำเภอพร้อมทั้งส่งเสริมศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวผ่านเครือข่าย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ศูนย์ข้าวชุมชนที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการข้าวครอบคลุม แปดสิบเอ็ด ตำบลทั่วจังหวัดการจัดงานในครั้งนี้มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้แก่เกษตรกร อาทิอัตลักษณ์ข้าว จี ไอ เช่นข้าวเหนียวเขี้ยวงูข้าวหอมแม่จันและพันธุ์ข้าวกอขอ ยี่สิบหก โดยศูนย์วิจัยข้าวเชียงราย มาตรฐานการวิเคราะห์เมล็ดพันธุ์ข้าว โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพะเยาผลงานจากศูนย์ข้าวชุมชนศรีดอนมูล ทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบข้อสั่งการสำคัญ ได้แก่ลดต้นทุนการผลิตและผลักดันโครงการปุ๋ยแห่งชาติ ส่งเสริมการผลิตข้าวคุณภาพเช่นข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียวเขี้ยวงูเพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะไม่ประสบปัญหาราคาตกต่ำ เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรผ่านการพัฒนาระบบการผลิตผลักดันการใช้โซลาร์เซลล์เพื่อกระจายน้ำ และสนับสนุน หมอดิน ลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบโครงการต่างๆ พร้อมทั้งออกแบบการผ่านน้ำจากน้ำคำเพื่อใช้โซลาร์เซลล์ในการส่งน้ำไปยัด งงคลองชลประทานเร่งรัดมาตรการเยียวยาเมล็ดพันธุ์ ชดเชยความเสียหายจากน้ำท่วมรวมถึงการกู้หนี้ยืมสิน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ทันสถานการณ์ หลังจากนั้นคณะได้เดินทางไปยังตำบลป่าสัก โดยรับการต้อนรับจากนายสุภสรรค์วิริยะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสัก ซึ่งรายงานความต้องการปรับปรุงระบบประตูระบายน้ำฝายน้ำล้นดอยจำปี หมู่ห้าตำบลป่าสัก โดยแจ้งที่มาของฝายดังนี้คือ ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยกรมเร่งรัดพัฒนาชนบท รพชเดิม และต่อมาย้ายภารกิจให้กรมทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งลำปางก่อนจะโอนภารกิจ ให้อบต.ป่าสัก เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฝายน้ำล้นแห่งนี้มีหน้าที่ทดน้ำ และผันน้ำเข้าสู่ลำเมืองเพื่อการเกษตร และใช้เพื่ออุปโภคบริโภคของเกษตรกรในพื้นที่ได้แก่หมู่ที่ ห้า หก เจ็ด แปด ของตำบลป่าสัก และหมู่ที่ สาม ห้า ของตำบลโยนกอย่างไรก็ตามปัจจุบัน ประตูเปิดปิดของฝายใช้งานไม่ได้บริเวณด้านหน้าฝายมีการทับถมของตะกอนทำให้ตื้นเขินและคับแคบเมื่อมาถึงฤดูน้ำหลากไม่สามารถระบายน้ำลงสู่แม่น้ำคำได้ทันทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่นอกจากนี้ตำแหน่งฝายติดกับถนนพหลโยธินบริเวณโค้งซึ่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งกรมทางหลวง จึงมีโครงการปรับปรุงถนนให้ตรงซึ่งจะส่งผลต่อประตูระบายน้ำหากต้องรื้อถอนจะไม่สามารถผันน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตรได้ ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจึงร้องขอให้อบต.ป่าสักดำเนินการปรับปรุงระบบประตูระบายน้ำขึ้นใหม่แต่เนื่องจากงบประมาณของอบต.มีจำกัด จึงได้ขอรับการสนับสนุนด้านการออกแบบจากกรมชลประทานและการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างจากกรมทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งลำปางหากได้รับการสนับสนุนฝายน้ำล้นดอยจำปีจะช่วยฟื้นฟูการส่งน้ำเพื่อการเกษตร และการอุปโภคบริโภคแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งและช่วยให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี สำหรับจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่ทั้งหมดกว่า เจ็ดล้านสองแสน ไร่แบ่งการปกครองเป็น สิบแปด อำเภอ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตำบล หนึ่ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่บ้านมีประชากรประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น คนในจำนวนนี้กว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือนประกอบอาชีพเกษตรกรรมคิดเป็นแรงงานภาคเกษตรกว่า สี่แสนสองพันสามสิบสาม คนมีพื้นที่เกษตรกรรมครอบคลุมกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดเพื่อเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ข้าวข้าวโพดยางพาราชากาแฟสับปะรดและปศุสัตว์เช่นไก่พื้นเมืองไก่ไข่ไก่เนื้อสุกรโคเนื้อรวมถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเช่นปลานิลปลาดุก และกุ้งก้ามกรามโดยจังหวัดมุ่งส่งเสริมการเกษตรปลอดภัยใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีจากสถาบันการศึกษาในพื้นที่ เพื่อยกระดับสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูงภายใต้แนวทางเชียงรายเมืองท่องเที่ยวสร้างสรรค์วิถีถิ่น ร่วมสมัยสิ่งแวดล้อมสมดุลเกษตรกรรมมูลค่าสูงมุ่งสู่ความยั่งยืน สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราธินารายงาน